<laughs> สวัสดีครับทุกคนนะวันนี้เรา คริสต์มาสแล้วมาเจอกันอีกครั้งแล้วนะวันนี้ดูการแต่งตัวของเบิร์ดนะครับดู เสื้อซานต้าก็มานะครับเสื้อคู่ซานต้านะครับนี่ก็มีนะเรา tag team กันวันนี้ใส่ซานต้านะ
ไปด้วย เห็นไฟไหมนะ
มีไฟเลยนะอ่อนแรงอุ้ยปวด มีไฟด้วยนะชุดเบิร์ดแต่ว่าแทบจะอ่อนแรงแล้ว
ทุกวันนี้จะไม่ใช่พนักงานอยู่แล้ว จะเป็น
วันนี้เราแต่งตัว costume กันนะอาทิตย์นี้เป็นช่วงคริสต์มาสนะ
จะเป็นคนบ้าอยู่แล้ว
วันนี้ก็ทำงานกันอีกแล้วนะช่วงนี้ก็เวลาประมาณ6 โมงกว่าแล้วนะก็เราก็ขายเรื่อยๆนะครับวันนี้ก็ยุ่งทั้งวันเหมือนกัน เดี๋ยวมาดูกันว่า วันนี้การทำงานจะเป็นยังไงบ้างและเมนูไหนนะที่ออกเยอะวันนี้ มาดูกันนะครับอันนี้ก็เหมือนเดิมนะอันนี้เติมทุกวันเลยนะครับหมดแล้วหมดอีก วันนี้นะทุกคนเรามาห่อปอเปี๊ยะเราได้ห่อปอเปี๊ยะกันอีกแล้ว หมดอีกแล้วนะครับปอเปี๊ยะ
2วันติดกันแล้ว เมื่อวานก็ห่อ
เมื่อวานก็ห่อวันนี้ก็ห่อนะหมดทุกวันเลยนะ ขายดีมากนะปอเปี๊ยะร้านเรา ฝรั่งชอบกินนะลูกค้าชอบกินนะใครมีร้านก็ ขายได้ เยอะมากนะขายได้ดีมากเลยนะเป็นเมนูที่ว่าลูกค้าฮิตมากนะครับสั่งกันทุกอย่างเลยนะครับ นี่เราก็ห่อกันเกือบทุกวันวันเว้นวันเลยเมื่อวานก็ห่อวันนี้ก็ห่อนะ ทำทีหนึ่งก็ตะกร้าเนี่ยเต็มตะกร้านี้เลยนะ ทำกันทีหนึ่งเยอะมากแต่ก็ไม่พอนะต้องขายเรื่อยต้องห่อเรื่อยๆนะ อันนี้ก็ห่อปอเปี๊ยะนะครับวิธีการห่อปอเปี๊ยะนะฮะก็ เหมือนที่เห็นนะครับเอา วางไว้ตรงมุมข้างล่างสุดแล้วก็พับขึ้นไปนะครับแล้วก็พับซ้ายพับขวานะครับ กะให้พอดีให้สวยงามนะครับไซส์จะได้ห่อออกมาแล้วสวยนะ แล้วก็ม้วนม้วนม้วนขึ้นไป ตบท้ายด้วยแป้งนิดหน่อยนะครับก็เสร็จแล้วเป็นอันเสร็จนะครับก็จะได้ปอเปี๊ยะ ที่สวยงามแบบนี้นะเท่ากัน
ห่อเท่าไหร่ก็ไม่พอขาย ขายดี
ห่อเท่าไหร่ก็ไม่พอนะ เราขาย4ชิ้น4.50 ยูโรนะครับก็เกือบ5 ยูโร เกือบ200 บาทนะครับ ขนมถวายเจ้าก่อนลืม เดี๋ยวจะเสียซะก่อน
ลอดช่องอร่อยกว่า ทุกรอบ ปกติลอดช่องเขาชอบกินน้ำอ่ะตัวไม่แน่น
โอเค ผัดไทยผักออกอีกแล้วนะทุกคน ออกทุกวันนะผัดไทยออกตลอดวันทั้งวันนะครับหมายถึงว่าออกทั้งวันเลยนะผัดไทยผักเรา นี่สองกล่องเลย เมนูต่อไปนะครับนี่คือเป็นพะแนงนะครับเมนูพะแนงแล้วก็เปรี้ยวหวานนะเปรี้ยวหวานเต้าหู้นะ พะแนงเต้าหู้เปรี้ยวหวานเต้าหู้เหมือนเดิมนะ เต้าหู้เราออกอีกแล้วนะครับ
กินอะไรอ่ะเนี่ย
ได้แต่ต้มจืดเท่านั้นละเลือดใช่ไหมมาโชว์ให้ดูหน่อย วันนี้เรามีเลือดหมูนะกับฟัก
อันนี้ ฟักใหญ่
เขียวนะอันนี้เป็นฟักเขียวกับเลือดหมู นี่พะแนงนะเบิร์ดเขาซื้อเลือดหมูกับฟักมาว่าจะต้มจืดนะตั้งแต่ 10 โมงเช้าป่านชนี้ยังไม่ได้ต้มเลยนะ จะทุ่มแล้วนะก็คงต้องอดไป
กินแห้วไปก่อน
กินน้ำเปล่าไปก่อนกับข้าวเปล่าไปก่อนนะ
ต้มน้ำเสร็จนั่น
ไม่เตาเหรอ
นี่ว่างแล้วไม่ใช่
นี่ไงมาอีกแล้วนะ
นี่ไงโมงเดียวเอง นี่ยังไม่ถึงเวลาเลย
เนี่ยเขียวหวานก็
เอาละครับทุกคนตอนนี้เราจะมาทำต้มจืดเลือดหมูนะครับต้มจืดหมูสับเลือดหมูนะ เราได้เลือดหมูมาก้อนหนึ่งนะครับตอนนี้เรากำลังจะทำเป็นต้มจืดเลือดหมูนะ ต้มจืดหมูสับนะ อันนี้เราก็ สับหมูให้ละเอียดก่อนนะ พอละมั้งกว่าจะสับเละเดี๋ยวแขกเข้าไม่ได้กินพอดี ลืมเปิด
เปิดกล้องไง
อันนี้เชฟใส่หมูสับลงไปต้มให้สุกนะครับ หมูสับที่เราสับไปเมื่อกี้นะแล้วก็นี่ก็เป็นต้มเลือดหมูไว้นะ เดี๋ยวเราเทน้ำทิ้งนะครับเลือดหมูตรงนี้เราจะไม่ใช้น้ำเลือดหมูเดี๋ยวมันคาวนะเราก็เทน้ำทิ้ง เสร็จแล้วนะ
รู้ได้ไงอ่ะ
ผู้ปกครองพี่บอก
เห็นได้ยินเสียงอะไรเลย
ประท้วงวัคซีนนี่แหละ หรือมันยกเลิกไปแล้ว บ่าย 3อ่ะ เราช้อนฟองออกนะทุกคน
แต่ว่ามีผู้ชายคนหนึ่งใส่เสื้อแบบ ไอ้เนี่ย ว่าแบบว่า วัคซีนแบบใครฉีดวัคซีนคือคนโง่อะไรเงี้ย
เดี๋ยวเอาผักไปใส่
อากาศเนี่ยค่ะ เผ็ดไปใส่ไหมครับ ได้ใส่ก็ได้เป็นมันต้มยำยำ
เต้าหู้เราไม่ใส่หรอ
ใส่
อันนี้เราปรุงรสไปแล้วนะครับเดี๋ยว
กุ้งใส่
แล้วเราก็ใส่เลือดลงไปนะ จากนั้นเราก็ใส่ผักไปเลยนะเท่าที่ผักที่เราต้องการนะอันนี้เราจะใส่ผัก กะหล่ำลงไปแล้วก็แครอท
จ้ะ
ตามด้วยเต้าหู้นะเดี๋ยวเราใส่วุ้นเส้นลงไปด้วยนะ
เต้าหู้ จ้ะโอ้โห
คือมีอะไรก็ใส่ไปแล้วกันตอนนี้นะ
ใส่รวมไปเลยครับจ้ะรวมมิตร
อร่อยเหรอ
อร่อยอยู่แล้ว
ก็อร่อย
ซีอิ๊วขาวนิดนึงจ้ะ
ตอนนี้เรามีผักอะไรเราก็โยนใส่ลงไปแล้วกันนะ
เอาเต้าหู้สดเราไม่มีเหรอ
ไม่มีจ้ามีหรือเปล่าไม่รู้เขาใส่เต้าหู้นี้
มีอยู่ในถังนี่
เออ
ไปแล้ว
มีอยู่ในถังอยู่ไหนล่ะเบิร์ด
อยู่ในไม่รู้ใส่ไปแล้ว
เดี๋ยว
อันนี้เต้าหู้สดจ้า
โหสดตรงไหนนี้เต้าหู้ทอด
อ๋อเต้าหู้ทอดสด
เออ
เขาหมายถึงเต้าหู้สดตรงนั้น
สดอยู่แล้ว
เอามาใส่สี่ก้อนนึงอ่ะ
เอาใส่ไปไอ้นี่แล้วใส่เต้าหู้อีกเหรอ
ครึ่งก้อนพอแล้ว
ว่าในเบิร์ด
ใส่ไปเถอะเจ๊เขาจะกินเต้าหู้
อ่า
อันนี้เราใส่ทั้งเต้าหู้สดนะลงไปแล้วก็เต้าหู้ทอดเลยรวมมิตรทุกอย่างเลยนะ
เลือกอะไรก็ใส่กัน
เอากินได้ก็กินนะกินไม่ได้ก็ต้องกินนะ
ครับ
จะไม่มีการโยนทิ้งเด็ดขาดนะทุกคน เราต้องกินได้ แล้วเดี๋ยวเราใส่วุ้นเส้นลงไปตอนจบ
วุ้นเส้นใครจะชอบมากชอบน้อยก็ นะ เดี๋ยวจะอืดเนี่ยโอเคแล้วเป็น
โอเค เสร็จแล้วนะทุกคน
นะ
ง่ายๆนะ กับข้าวพนักงานกัน
ครับ
กับข้าวพนักงานของวันนี้ตอนเย็น เวลาทุ่มหนึ่งนะ
ครับ
เสร็จแล้ว
เพิ่งจะได้รับประทานอาหาร
เรียบร้อยตอนนี้ก็ตักตัวไข่ยกมันลงไป
มาพอดี
เราได้กับข้าวแล้วนะวันนี้ นี่อันนี้เป็นมันญี่ปุ่นนะทุกคน อันนี้เป็นมันญี่ปุ่นนะทุกคนซื้อมานะครับถุงละ5ยูโรนะครับมีอยู่4หัวนะครับ5 35ถุงแล้วเกือบ4หัวนี้ประมาณเกือบ200บาทนะครับเป็นมันหวานจากญี่ปุ่นนะครับชอบซื้อมากินเป็นประจำเลยนะครับอันนี้ แล้วก็ตามด้วยต้มจืด เลือดหมูนะครับข้าวต้มจืดเลือดหมูนะครับยังไม่มีข้าวนะเดี๋ยวกินใครกินมันแล้วกันนะครับอันนี้ก็อาหารว่างของเรา ตามด้วยของหวานนะมี นี่เลยนะครับ กับข้าวของเรามีแค่นี้นะครับตอนนี้ตอนทุ่มหนึ่งนะแล้วก็ มีน้ำยาอันนี้เป็นน้ำยาปูนะครับเป็นน้ำยาปูใต้นะครับเดี๋ยวเปิดแป๊บนึงนะอันนี้เป็นน้ำยาปูใต้นะครับอันนี้เจเขาทำมาเองนะครับ อร่อยนะครับรสชาติจัดจ้าน นะ กินวันนี้ไป2ถ้วยแล้วนะทุกคน มาดูเบื้องหลังนะครับอันนี้คือเบื้องหลังข้างหลังในครัวเรานะครับอันนี้เป็นข้างหลังในครัวเรา อันนี้ก็เป็นกล่องผักบรอกโคลี่นะครับบรอกโคลี่เราสั่งมาเป็นผักอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็ อันนี้ก็เป็นกระหล่ำเราก็สั่งมาเป็นลังๆแบบนี้เลยนะครับอันนี้ก็หั่น ข้างล่างนี้หั่นเสร็จหมดแล้วนะครับเดี๋ยวเราต้องยกอันนี้ลงไปใน Keller นะครับ เข้าไปเก็บไว้ใน Keller ข้างล่างนี้เลยนะครับดูทางลงไปนะ ยิ่งกว่าบ้านผีสิงนะครับข้างล่างนี้ เดี๋ยวต้องยกเก็บไปข้างล่างนะครับ ตามด้วยนะครับผัดพริกแกงมัสมั่นแห้งนะ
หมูสามชั้นแดดเดียว
แล้วก็อันนี้เป็นหมูสามชั้น นะแดดเดียวทอดนะ ไปตามด้วยมัสมั่นนะ
แบบสมันครับตอนนี้ ใส่เลยก็ได้ครับเอาเลย
แบบตัวไปแล้วแบบ ตึงมากจริง
คือทานน้ำ
เป็นมัสมั่น
ขาดตัว
ขาดถั่วนะ
เอาไข่เค็มก็มี
ไข่เค็มก็มีนะจ๊ะทุกคน กินไม่ลงเลยนะ อันนี้มาดูกับข้าวพนักงานกันนะฮะอันนี้เป็น น้ำยาปูใต้นะครับอันนี้ พี่เจี๊ยบกินน้ำยาปูใต้อยู่นะ
แม่อร่อยแม่
เอามาก็เป็น
อร่อยมาก
ต้มจืดนะอันนี้เป็นต้มจืดของเบิร์ดเองนะ เป็นกับข้าวนี่เป็นกับข้าวของแขกนะ เสร็จแล้วนะเต้าหู้มัสมั่น เราก็ตบท้ายด้วยนี่เหมือนเดิม หมูแดดเดียวนะ
เอานี่ทาจมูกแล้วจ้ะ หนีจากโลกความเป็นจริงแล้ว
ที่เราเห็นนั้นผัดไทยอีกแล้วนะทุกคน
ผัดไทย
กินนี้ ตอนไปกลับบ้าน
กลับบ้านเนาะ คู่กับไอ้ต้มยำมาเนี่ย
ที่สุดเลย
จ้ะ
ผัดไทย ผัดไทยกลับบ้านนะชุดนี้นะ
แขก มา
เอานะครับ
มา
ต้มยำ ต้มยำเลยต้มยำไก่
เดี๋ยวขอใบมะกรูดไป
ใส่ได้ นี่ไง
ไอ้ใบนี่
ต้มยำ
36วันนี้ใส่36เนี่ย
เพื่อนๆตอนนี้เราเจอผัดไทยที่สองที่อีกแล้วนะ ผัดไทยผักนะครับเราสองที่ มีแต่ผัดไทยนะทั้งวันเลยวันนี้
หน่อยค่ะ
อย่าโอเคอย่า
น้ำร้อยสุดสต๊อกมันนะ
อย่าโอเคอย่า
เดี๋ยว นะ
ซอสหมดยัง
เดี๋ยวซอสเราก็จะหมดแล้วนะ
ซอสสีเป็นไงครับซอสที่นี่สี แล้วมีผักยังยักผัดไทยใส่เลยจ้ะ โอเคยะ
พี่
เนี่ย แล้วก็พะแนงจะกลับบ้านเนาะ
พะแนงกลับบ้านจ้ะไปเลย
จ้ะ
ไปจ้า พะแนงผัก เนี่ยพะแนงผักนะ
เดี๋ยว
อันนี้เป็นผัดขี้เมานะ ไปไปไป พอดีบอก
ผมเอาใส่หมด
สองบองพี่เจี๊ยบ